สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่สาขาอุดรธานีนะคะ วันนี้อยู่ที่อุดรธานีนะคะ เอารถตู้ขึ้นมาที่สาขาอุดรหลายคันเลยนะคะ เป็นรถตู้สวยๆ มีทั้งพร้อมแต่งแล้วก็เดิมๆนะคะ ลูกค้าสนใจแบบไหนนะคะ สามารถเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ลูกค้าทางภาคอีสานนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่สาขาอุดรนะคะ ร้านนะคะอยู่ติดถนนมิตรภาพเลยนะคะ ถนนมิตรภาพพิกัด อุดรขอนแก่นนะคะ อยู่ใกล้นิคม อุตสาหกรรมอุดรธานีนะคะ อยู่ติดถนนมิตรภาพเลยค่ะ ลูกค้านี่ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสาขาอุดรธานีนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ทางแถบภาคอีสานนะคะ ไม่สะดวกเดินทางไปดูรถ ที่ปทุมธานีนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถได้ที่สาขาอุดรเลยนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเหมือนกับที่ปทุมธานีเลยนะคะ มีทั้งรถเดิมๆแล้วก็รถแต่งพร้อมใช้ด้วยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยค่ะ ราคาก็เริ่มต้นที่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ พิกัดอุดรธานี